สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่าน ฮะ ยังไง อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับ จะพาทุกท่านไปร่วมทำบุญ เอกกี้ไปก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้คือหนูจะเอาของพวกนี้ไปร่วมทำบุญด้วยนะคะ มีอะไรไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปตรงนู้นเลยค่ะ
นี่เบิร์ดเหรอ นี่บ่
นี่ด้วย มาแล้ว มาถึงแล้วนะคะ ทุกท่านนี่ เอาของมาถวายนะคะ
อาจารย์ครับ ถวาย มื้อนี้ได้เลยบ่ บ่ มื้ออื่นเพิ่นบอกเอาไปวางไว้อยู่เพิ่นก่อนเนาะ จั่งถวายพร้อมกันเนาะ ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ไว้ซื้อ
อ๋อ ถวายมื้ออื่นนะ ไป วันนี้วันงาน พรุ่งนี้คือวันจริงเนาะ วันนี้ก็เตรียมข้าวของนะ สวดมนต์ทำพิธีนะคะ พรุ่งนี้ก็จะร่วมทำบุญสังฆทาน ร่วมทำบุญทุกอย่างด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้ เอาออกจากถุงเลยลูก <laughs> ลูก ขอโทษ นั่นเลย ทั้งหมดเลย โอเค เอามาไว้แล้วพรุ่งนี้ เมื่อกี้เป็นเจ้าอาวาสนะคะ อันนี้คือเขาเรียกทำบุญเลยนะ
ลงชื่อเองเลย ลงชื่อเอง
แล้วแต่เขาจะเขียนมาเถอะ
แล้ว
ครับ
สิ่งของ
มีหมอน ผ้าห่ม ผ้าถุง ครับผม ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ
ทำมาค้าขึ้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวย
นี่ใช่ไหมคะ เรียกว่าทำบุญกองข้าวใช่ไหม
ใช่ เอาเป็นข้าวเปลือกก็ได้
เป็นข้าวเปลือก เป็นข้าวสีแล้ว ข้าวเปลือกก็ได้ ข้าวสีแล้วก็ได้ อ๋อ
การเตรียม
โอ้ นี่
มีอะไรด้วย
ส่วนทางด้านหน้าก็นี่นะคะ มีการขาย มีการละเล่นนะคะ แล้วก็มีรำวงย้อนยุคด้วยนะคะนี่ ตอนนี้ก็พาเด็กๆไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะ ตอนเย็นแล้วเนาะ พี่ตันเอากุญแจรถให้แม่ด้วยลูก แม่ลืมถอดออก <laughs> มาแล้วเราไปหากินข้าวกันเร็ว ว่าในครัวมีอะไรเนาะ ฮะ ฮะ โน่นนั่งกินแล้วทางโน่นนะคะ ไป
นางกินตั้งเด็กกัน
กินข้าวแล้ว แล้วก็กินยาสวัสดีครับ น้องไม่ได้เป็นไข้ธรรมดา พี่ตันเอาข้าวไหมลูก
กินข้าวยัง
ยัง
มัน อันนี้นี่พญาจำนี่นี่ เจ้าบ้าน
นี่ นี่เจ้าบ้านด้วย
เจ้าเมืองนี่นี่ เจ้าเมืองมันสะอาดได้นี่
นี่
ขนมจีนก็มีนะ
โอ้
ขนมเส้นนะ
<laughs>
มันยิ่งใหญ่กว่านะ
เออ
เอาเบิดเมืองมันสะอาดนี่เนาะ เบิดได้นี่นะ เฮ็ดนี่เบิดบ่ได้เด้
ปิดปากด้วยลูก
เรื่องเขา โอ้ย มาแรกนอน นอน นอน
โอ้ นอนคนเดียว
ตอนเช้ามาจีข้าวจีนะ
ประมาณกี่โมง
6 ทุ่มนอนเลย
ฮะ 6 ทุ่มเลย
6 ทุ่มนอนคนเลย
อ๋อ
ตี 4 จี่ข้าว
อ๋อ
จี่ข้าวสองหม่องเลย
สองหม่อง
หม่องเขาจี่ใหญ่ หม่องเขาจี่น้อย
มีโดดไปโดดมาแล้วก่อน
ตี 4 มาเลย
ตี 4 กำลังดี กำลังหลับเลย
โอ้
กำลังหลับเลย ตี 4 กำลังหลับเลย
กำลังนอนนอนอยู่เลย
โอ้
นี่จ้างซิม
ผมกินดิบเลย
ข่อยบ่กินเนื้อ เอาไหม
อ้าว
เนี่ย ผู้หนึ่งมากินเนื้อ ผู้หนึ่งมากินดิบ
มาข่อย
ผมนิดนึง
ก่อนไหม
ผมนิด
ตอนแรกงาน มีรำวงด้วย
รำวงย้อนยุค
มีแดนเซอร์ด้วย ตอนเย็นแหละค่อยจะไปนัวกับรำวง
เอาอีกไหม เอาไหม
<laughs>
เอกกี้เอาไหม เจ็บ เจ็บ เจ็บ
เราอยู่กินกันแบบง่ายๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาง่ายๆก่อนนะ มีขนมจีนอยู่ทางโน้นนะคะ ไม่ได้ไปดู อ่ะ เดี๋ยวรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเรารับชมกันต่อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ